สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูมะปูคนสวยแล้วนะคะ คุณครูชื่อนางสาวกาญจน์สุดา สำโส๊ะค่ะ ชื่อเล่นชื่อคุณครูมะปูคนสวย สอนอยู่ชั้นบริบาล 1/1 นะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วยมะพร้าวค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่คะลูก สัปดาห์ที่ 33 ที่เรามาเจอกันนะคะ หน่วยการเรียนรู้โลกเราน่าอยู่ เด็กๆรู้ไหมคะว่าโลกเราน่าอยู่เป็นยังไง อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะลูก นั้นไปชมคลิปวิดีโอกับคุณครูเลยค่ะ
ความหมายและประเภทของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อม หมายถึง ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรา ทั้งที่มีชีวิต และไม่มีชีวิตค่ะ ทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งสิ่งแวดล้อมมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเราเป็นอย่างมาก เมื่อสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไป ก็จะส่งผลต่อการดำรงชีวิตของเราโดยตรงค่ะ สิ่งแวดล้อมแบ่งออกเป็น2ประเภทคือ 1. สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ 2. สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แบ่งได้2ลักษณะคือ 1. สิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตเป็นสิ่งที่สามารถเจริญเติบโตและขยายพันธุ์ได้ เช่น ป่าไม้ ดอกไม้ ทุ่งหญ้า สัตว์ต่างๆ เป็นต้น ลักษณะที่2 สิ่งที่ไม่มีชีวิต เช่น ดิน หิน น้ำ อากาศ แสงสว่าง ความร้อน แร่ธาตุ เป็นต้น ประเภทที่2 สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น แบ่งออกได้เป็น2ลักษณะเช่นกันค่ะ คือ 1. สิ่งแวดล้อมที่เป็นรูปธรรม คือสิ่งแวดล้อมที่มองเห็นได้ จับต้องได้ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิต เพื่อสนองความต้องการในการดำรงชีวิต ประกอบด้วย อาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค และเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมต่างๆ ค่ะ 2. สิ่งแวดล้อมที่เป็นนามธรรม เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของการอยู่ร่วมกันในสังคม เช่น กฎหมาย ประเพณี ระเบียบข้อบังคับ ศาสนา ความเชื่อ พิธีกรรม เป็นต้น
ตัวอย่างของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมกันนะคะ วันนี้ครูก็มีตัวอย่างให้เด็กๆมาเรียนรู้ 10 วิธีค่ะ วิธีที่ 1 นะคะ ใช้ผ้าแทนการใช้กระดาษเช็ดชู่ 2. ช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้มากขึ้น และยังลดปัญหาโลกร้อนด้วยนะคะ 3. ใช้ถุงผ้า แทนการใช้ถุงพลาสติกเวลาไปซื้อของ 4. ไม่บุกรุกพื้นที่ป่าหรือตัดไม้ทำลายป่าค่ะ 5. ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง ควรแยกขยะก่อนที่เราจะทิ้งลงถังขยะกันก่อนนะคะ
เด็กๆได้ชมคลิปวิดีโอโลกเราน่าอยู่กันไปแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะ ที่คุณครูให้ใบงานไปนะคะทำให้สวย ถ้าอยากได้3ดาวทำให้สวยนะคะ นั้นคุณครูปูขอลานะคะ บ๊ายบาย